กฏแห่งกรรมเรื่องที่71คติที่ตรงกันข้าม เช้ามืดวันหนึ่งตอนฟ้ายังไม่สาง แสงเงินแสงทองยังไม่จับขอบฟ้า ข้าพเจ้ายังจำได้ดีว่า เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดโดยทางรถยนต์ เราร่วมเดินทางด้วยกัน5 นาย ไม่มีสุภาพสตรีร่วมเดินทางไปด้วย การเดินทางในครั้งนั้นเราตั้งใจจะไปพักผ่อนและหาความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปด้วยป่าเขาลำเนาไม้ตามธรรมชาติพ้นจากแสงสีที่อัดแอร์ในพระนคร ก่อนที่จะออกจากพระนครมุ่งหน้าไปตามทางหลวง เราตกลงกันว่าจะไปหาโจ๊กรองท้องก่อนจะออกเดินทางไปหาอาหารหนักเอาข้างหน้า จึงไปจอดรถที่หน้าร้านขายโจ๊กแห่งหนึ่ง จึงไปจอดรถที่หน้าร้านขายโจ๊กแห่งหนึ่ง เมื่อจอดรถเรียบร้อยก็เดินเข้าไปเลือกที่นั่งในร้านได้ตามชอบใจ เพราะยังไม่มีคนอื่นมาก่อนเรา เราสั่งโจ๊กใส่ไข่ตามจำนวนคน แล้วเราก็คุยกันตามสบาย เวลานั้นท้องถนนเงียบสงัด ร้านค้าอื่นๆยังปิดเงียบ นานๆจะมีรถยนต์ผ่านสักคัน จะมีก็แต่พ่อค้าแม่ค้าหาบผัก และพืชสินค้าสดไปขายในตลาด ส่วนมากก็จะเป็นชาวจีน เห็นจะเป็นเพราะเวลาที่เงียบสงบอากาศตอนนี้เยือกเย็นและสดชื่น เหมาะสมกับเวลานอนหลับพักผ่อนของประชาชนทั่วไป ยกเว้นพวกที่มีอาชีพบางอย่างที่ต้องหากินตื่นแต่ดึก นอนแต่หัวค่ำหรือนอนกลางวัน ออกหากินกลางคืนผิดกับอาชีพอื่น ขณะที่เรากำลังสนทนาในท่ามกลางความสดชื่นอยู่ในร้านขายโจ๊กนั้น เราเห็นชายสองคนเดินเข้ามาในร้าน เขากวาดสายตามองดูพวกเรา แล้วก็เดินผ่านไป สั่งโจ๊กในร้านอย่างผู้มีอำนาจแสดงความยิ่งใหญ่ว่า เฮ้ย เอาโจ๊กมา2 ชาม ใส่เครื่องในมากๆ ใส่ไข่ชามละ2 ใบ รีบทำมาให้ข้าก่อน เร็วที่สุด กินแล้วจะรีบไป คนทั้งสองแต่งกายก็เรียบร้อยดี แต่แสดงกิริยาหยาบคาย ตีสีหน้าจะให้เห็นว่าเป็นคนดุ ยิ้มไม่เป็น เพื่อจะให้คนอื่นมองเห็นบุคลิกลักษณะเป็นคนเอาจริงเอาจัง เจ้าตัวผู้แสดงคงจะหลงนึกว่าโก้เก๋ ตัวพอง นึกว่าคนอื่นเขาคงกลัว ข้าพเจ้าหันไปดูลูกจ้างในร้านโจ๊ก ต่างก็มีสีหน้าไม่ค่อยสบายใจ คล้ายว่าจะรำคาญและเกรงกลัว คนปรุงโจ๊กหันมามองข้าพเจ้าคล้ายจะขอความเห็น เพราะเกรงใจพวกเราสั่งก่อน และทั้งคงเกรงว่าหากพวกเราเป็นอันธพาลก็คงไม่ยอมให้หักหน้า เรื่องก็คงจะเกิดขึ้น ที่สุดความเสียหายก็จะไม่พ้นร้านโจ๊ก ข้าพเจ้ารู้ทีจึงพยักหน้าเป็นสัญญาณว่าให้เขาก่อนได้ ทำให้คนขายโจ๊กรู้สึกโล่งใจ จัดปรุงมาให้ชายทั้งสองตามประสงค์ ความจริงไม่ใช่ว่าเราจะเกรงกลัวอันธพาลสันดานหยาบที่แสดงออกมานั้นก็หาไม่ แต่พวกเราชอบความสงบ เวลานั้นเราทั้ง5 คนรวมอายุเกือบ300 ปีแล้ว ทั้งเราพบคนอันธพาลก็ไม่ชอบแสดงกิริยาพาลตอบ หากไม่จำเป็นจริงๆ แล้วเราก็จะอดทนหลีกเลี่ยงจนถึงที่สุด เราถือว่าการสะกดใจนิ่งข่มความโกรธด้วยความไม่โกรธตอบนั้น ย่อมจะคลี่คลายเหตุร้ายให้กลายเป็นดี เหตุการณ์ที่กำลังจะร้ายแรงก็ผ่านไปได้ เข้าสู่ความปกติ ทั้งพวกเราก็ได้ผ่านชีวิตมามาก พอจะรู้สิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว สิ่งใดผิดสิ่งใดถูก ฉะนั้นเหตุเกิดเพราะอารมณ์จึงไม่เคยมีในพวกเรา หลังจากชายทั้งสองสั่งเพิ่มเติมจนอิ่มและพอใจแล้ว ก็เดินออกจากร้านขายโจ๊กไปเฉยๆ คล้ายกับตนเองเป็นเจ้าของร้าน พวกเรามองตามหลังดูชายทั้งสองด้วยความสังเวชใจ หลังจากชายทั้งสองออกไปจากร้านแล้ว เสียงคนจีนในร้านก็หันมาพูดกันอย่างส่งเสียงดังขึ้น คล้ายกับโต้เถียงกันระหว่างลูกจ้างในร้าน ข้าพเจ้าพยายามถามคนในร้าน แต่ก็เห็นชายผู้ที่มีท่าทางเป็นเจ้าของร้านขยิบตา แล้วสั่นหัวคล้ายไม่ให้บอก ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจเมื่อเขาไม่บอก หลังจากกินข้าวต้มโจ๊กเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นรถออกเดินทางมุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมาย ซึ่งเวลานั้นข้าพเจ้าเป็นคนขับรถ เราทั้ง5 คนต่างก็มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ที่เห็นมนุษย์ชอบเบียดเบียน ต่างก็ถกกันถึงว่าชายทั้งสองที่ร้านขายโจ๊กคือใคร ข้าพเจ้าคิดว่าคงจะเป็นพวกอันธพาลนักเลงคุมถิ่น ซึ่งพวกนี้มีอิทธิพลที่มือกฎหมายคอยกวาดล้าง แต่พวกชาวบ้านที่ถูกเบียดเบียนมักจะไม่ร่วมมือด้วย จึงลอยนวลอยู่ได้ หากชาวบ้านร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้ว เหตุการณ์เช่นนี้คงไม่มีขึ้น เพื่อนบางคนก็เห็นด้วยว่าเป็นพวกอันธพาล แต่บางคนก็ไม่เห็นด้วย เราจึงถกเถียงหาความจริงกันมาตลอดเวลา และได้สนทนาถึงชีวิตที่ผ่านมา เพื่อนคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ข้างข้าพเจ้าพูดว่าผมนึกได้ว่าเคยพบเห็นเหตุการณ์ที่ตรงกันข้ามกับเรื่องนี้ในร้านอาหารโจ๊กแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครเช่นเดียวกัน ในเวลานั้น ผมยังชอบเดินเล่นเช้ามืด แบบ Morning Walk เมื่อเดินไปถึงจุดหมายแล้วก็แวะเข้าไปกินโจ๊ก ครั้งนั้น เมื่อเข้าไปสั่งโจ๊กแล้วกำลังนั่งคอย ก็มีชายสูงอายุคนหนึ่งถือไม้เท้านุ่งกางเกงขาสั้นใส่ถุงเท้าและรองเท้าดำเดินเข้ามาในร้าน ผมเห็นคนจีนในร้านต่างก็ออกต้อนรับโค้งอย่างสุภาพ จนท่านผู้สูงอายุยกมือแล้วเดินเข้าไปนั่งข้างในเรียบร้อย เจ้าของร้านรีบลุกกุลีกุจอจัดแจงรินน้ำชาใส่ถ้วยกระเบื้อง ย่อตัวลงประกองถ้วยน้ำชาขึ้นสองมือส่งให้ท่าน ด้วยกิริยานอบน้อม ท่านโบกมือคล้ายว่าอย่าต้อนรับขับสู้ท่านเกินไป พวกในร้านต่างก็แสดงกิริยาท่าทางยินดีด้วยใจจริง ผมเองในเวลานั้นก็มองเห็นว่าชายสูงอายุนี้ท่านคงจะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่เจ้าของร้านนี้มาก จึงทำให้คนจีนในร้านนิยมชมชื่น หลังจากท่านได้กินโจ๊กเสร็จท่านก็หยิบเงินตามราคาวางไว้ที่โต๊ะ แล้วท่านก็จัดแจงเดินออกมา เจ้าของร้านหยิบเงินคืนให้แต่ท่านยกมือขึ้นห้ามและพูดว่าที่ฉันมานี่ฉันไม่ได้มาเบียดเบียนคนอื่นฉันทำราชการตั้งแต่หนุ่มจนแก่จนออกรับเบี้ยบำนาญไม่เคยเบียดเบียนใครเลย ให้ความเป็นธรรมด้วยกันทุกคน ฉันเห็นใจว่าการทำมาค้าขายกว่าจะได้กำไรมา ก็ต้องทนอาบเหงื่อต่างน้ำ ได้เงินมาด้วยความลำบากอดหลับอดนอนหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงโดยสุจริต อย่างนี้ฉันกินเปล่าๆไม่ลง พูดตรงๆว่าฉันสงสาร และฉันก็ไม่เคยกินของใครเปล่าๆ แต่ฉันก็ ขอบใจที่มีน้ำใจดีต่อฉัน พูดแล้วท่านก็เดินถือไม้เท้าออกไปจากร้านทันทีไม่ยอมรับเงินคืน ผมส่ายสายตามองดูคนจีนในร้านนั้นต่างก็แสดงใบหน้าถึงความเคารพยกย่องอย่างบริสุทธิ์ใจ ทั้งภายในและภายนอก ผมมองเห็นสภาพในวันนั้นก็เดาออก มองเห็นความดีของท่านในอดีตอย่างน้อยก็เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตในราชการทำให้เกิดปีติปลาบปลื้มที่เห็นคนดี หลังจากท่านได้เดินออกจากร้านอาหารข้าวต้มโจ๊กไปแล้วผมได้พยายามถามคนในร้าน ว่าท่านผู้นั้นเป็นใคร แต่เคราะห์ร้ายไปหน่อยที่คนจีนนั้นแกพูดไทยได้งูงูปลาปลา ไม่เข้าใจคำถามของผม คำไหนแกไม่รู้คำไทยก็พูดคำจีนพูดแล้วก็ยังใช้มือบอกใบ้เพื่อให้ผมเข้าใจ พร้อมทั้งยกนิ้วหัวแม่มือชูขึ้นสูงพร้อมทั้งกล่าวคำจีนที่แกนึกคำไทยไม่ออก ผมก็เดาเอาบ้าง คงจะไม่ห่างไกลกันมากนัก แกคงจะบอกว่าท่านผู้นี้เป็นขุนนางตงฉิน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคนจีนยกย่องบูชามากเป็นผู้หนึ่งที่ไม่ชอบกินเครื่องเส้นผิดกับพวกกังฉินมีแต่ขูดรีดเลือดเนื้อประชาชนคนจีนเกลียดที่สุดแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะทราบนามและยศศักดิ์ตำแหน่งของท่านผู้นั้นจากคนจีนผู้รู้ภาษาไทยงูงูปลาปลา จึงมองหาเจ้าของร้านซึ่งเข้าใจว่าพอจะพูดกันรู้เรื่อง แต่ก็ไม่รู้หายไปไหน เลยทำให้เดาเอาเองว่าท่านคงจะมีตำแหน่งนายอำเภอหรือไม่ก็คงเป็นนายตำรวจหรือขุนนางมีตำแหน่งที่ใกล้ชิดประชาชนทั่วไป ผมไม่แน่ใจว่า จะผิดหรือถูกเสียดายสมัยนั้นมีคนจีนพูดภาษาไทยได้น้อยมาก เพราะยังไม่มีการบังคับโรงเรียนจีนให้สอนหนังสือไทยเหมือนยุคปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ได้ผ่านมานานแล้วผมเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้ทราบชื่อของท่านผู้นั้น พอที่จะให้คุณนำมาเขียนเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกหลานท่านต่อๆกันไป เป็นอมตะเหมือนเป่าบุญจิ้นของชาวจีน